สวัสดีครับผมผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ กลับมาพบกันเป็นปกตินะ อ่าก็จะเห็นแต่งชุด ตามวันนะครับ โรงเรียนผมก็จะแบบ ไม่ใช่โรงเรียนรัฐบาลนะโรงเรียนผมเป็นเอกชนนะครับแต่ว่าก็เราก็จะมีระบบระเบียบในการ แต่งกายทุกวัน <laughs> นะครับ ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะโรงเรียนยังสอนลูกเสืออยู่ก็ต้องมีชุดลูกเสือแบบนี้นะ <laughs> อ่ะโอเค วันนี้มีกลุ่มเลขที่น่าสนใจผมที่ผมชอบนะผมชอบอ่าทาง ทางเพจหรือทางช่อง YouTube ด้วยเวลามีมาขอเลขชอบแบบว่าขอแบบติดติดกันใช่ไหมก็จะแบบมีแนวแบบ เอ้ยเลขไล่ๆมาเอ้ยอันนี้เป็นไงมั่งอะไรเป็นไงมั่งดีครับเป็นการ ขอมาที่ยิ่งหลากหลายยิ่งเรา เรายิ่งจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันว่าเอ้ยเลขมันลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะวันนี้มากลุ่มเลขหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งผมตั้งหัวข้อเป็นหวังแล้วต้องได้ จริงๆสองคู่นี้นะเป็นสองคู่ที่ หลายคน กลัวนะกลัวแบบกลัวเลยแหละเพราะว่าคำทำนายในยุคแรกๆที่ที่ที่เกิดขึ้นมากับสองกลุ่มนี้มันมันมันดู มันดูแย่มาก เออแล้วสองเจ็ดนี่แบบเป็นหนี้เป็นสินอะไรเลยใช่ไหมโดนกลั่นแกล้งโดนอะไรเงี้ยอย่างหนึ่งสองก็ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะความแน่นอน นี่คือความไม่แน่นอนมีผลฟุ้งซ่านไงแบบ คือจริงๆแล้วทั้งสองเลขนี้ถูกดึง สำหรับผมนะผมมองว่า ถูกดึงถูกดึงให้มองในมุมของด้านลบของเลขเป็นหลัก คือด้านลบอะผมว่าทุกคนเข้าใจอยู่แล้วแหละว่าสองเจ็ดมันเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นความจิตใจอ่อนไหวไอ้สองเจ็ดไอ้สองใจอ่อนไหวไม่มั่นคงเนาะเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะครับแล้วก็ มักมีปัญหาทะเลาะวิวาทนะครับถ้าเกิดเป็นหนี้เป็นสินก็จะแบบเป็นหนี้สินที่รุงรังถึงขั้นฟ้องร้องกันเลยอะไรพวกนี้คือ อันนี้มันคือปัญหาปลายเหตุที่เกิดขึ้นคือจะเป็นคนประมาณเนี้ย แต่ว่าแล้วแล้วก็อีกอีกอันนึงคือหนึ่งสองก็คือ เป็นคนที่ขวางโลกนะทำอะไรก็จะดูขัดหูขัดตาคนอื่นไปหมดอะไรเงี้ย ก็คือเอาแต่ตัวเองแบบอยากทำอะไรก็ทำอะไรพวกเนี้ยนะประมาณเนี้ย <coughs> ขออภัยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปมองด้านดีพอเราอ่านข้อด้อยแล้วปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ย มันไม่ใช่มันไม่ตอบโจทย์ฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ลองแต่ผมอะ อยากจะอธิบายให้ลองมองลึกๆเข้าไปว่าเฮ้ย ถ้ามันเป็นของเราล่ะมันเป็นเลขเราเรามีอาการแบบนี้ตอนที่เราอารมณ์ไม่ดีล่ะ หรือว่าเราแบบ จิตเราแบบฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยเขาจะมีอาการแบบนี้ออกขึ้นมาอย่างเงี้ย เราดูแลอาการพวกนี้ได้ไหม อย่างเช่นอย่างเช่นนะอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีหนึ่งสองเงี้ย เราจะมีอาการแบบว่า ตัดสินใจยากเงี้ยเราจะจัดการอาการแบบนี้ยังไง อ่าถ้าเราจัดการได้อันนี้ผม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 มองในภาพว่าเออถ้าเราจัดการได้นะ ด้านเด่นมันก็มีไงหนึ่งสองเนี่ยด้านเด่นคือเป็นคนที่ เวลาทำอะไรได้ดีเนี่ยมันจะดีมากไง ทำได้ดีมันจะดีมากเพราะเขาจะรู้ว่าจะต้องหนักต้องเบายังไง นี่คือด้านดีนะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าอยากจะทำอะไรให้มัน อยากจะตั้งใจทำสิ่งใดจริงๆเนี่ยเขาจะทำจนแบบว่ามันดูละเมียดละไมอ่ะ อืมนึกออกไหมก็จะคล้ายๆหนึ่งหกแหละเออ แต่มันดูเข้าถึงคนมันดูเข้าอกเข้าใจคนได้มากกว่าเพราะมันมีเลขสองใช่ป่ะ แล้วก็มันดูแบบมีความเข้มแข็งด้วยจากเลขหนึ่ง เออเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อย ไม่ไม่ไม่ค่อยที่จะทำอะไรแล้วจะทิ้งสิ่งนั้นไปเลยถ้าเขาถ้าเขาตั้งเป้านะมันพึงเป็นที่มาที่ผมตั้งไว้ว่าหวังแล้วต้องได้มันก็จะมี หนึ่งสองเหมือนกันคราวเนี้ย ถ้ามันไปเจอสองเจ็ดด้านดีอ่ะสองเจ็ดด้านดีคือเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีเนื่องจากว่ามีความ คิดว่าถ้าเกิดทำอะไรแล้วมันจะต้องแบบ มันต้องลงมือทำอย่างจริงจังอ่ะ นึกออกไหม มันต้องลงมือทำอย่างจริงจัง เออ มันก็จะมันก็จะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาดูแบบภาพรวมกันดีกว่านะเอาด้านบุคลิกก่อนนะ ด้านบุคลิกเนี่ยของคนเลขนี้ก็จะเป็นลักษณะของอ่า มีแมงมุมไต่ขา <laughs> ตกใจ อ่ะลักษณะของ บุคลิกคนเลขนี้นะผมชอบตรงอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนที่แต่งตัวดีแต่งตัวดีดู เรียบร้อยดูมีหลักมีเกณฑ์อ่ะ เออดูแบบแต่งตัวแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรู้จักกาลกาลเทศะแล้วแต่งตัวสะอาดสะอ้านดี อันนี้คือข้อดีเลยนะบุคลิกภายนอกนะแต่มันอาจจะถ้าถ้ามองในด้านนึงคือมันอาจจะดูเนี้ยบไปหน่อย มันเนี้ยบมากอ่ะเหมือนเหมือนพวกทหารตำรวจที่แบบเขาแต่งตัวแบบเสื้อรีด ขีดแบบโอ้โหเป๊ะ เออเขาจะเป็นคนต้องแต่งตัวเป๊ะ ถามว่าดีไหมดึงดูดไหมผมว่าก็ดีนะในในมุมผมนะ แต่ถ้าคนอื่นอาจจะมองแบบโอ้โหมันดูจริงจังไปบอกแต่งตัวโอ้โหจะไปไหนแต่งตัวคือสังเกตคือจะไม่ใช่แค่ชุดพวกนี้มันจะเป็นชุดแบบว่าถ้าเกิดเราเป็นชุดแบบ ไปเที่ยวเงี้ยเออไปเที่ยวทุกเขาจะจัดเต็มขึ้นมานึกออกปะนึกภาพนึกภาพตามเลยครับ มันจะเป็นพวกจัดเต็มขึ้นมาเลย อ่าเหมือนพวกจัดเต็มขึ้นมาเลย แล้วก็จะแบบว่าโอ้โหดูมันไม่ได้ดูเวอร์นะแต่มันดูจัดเต็มอ่ะพวกเวอร์มันจะแบบว่าแต่งตัวเลิศหรูอลังการนะไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นคือเขาจะพร้อมมาก เหมือนจะไปเขาเนี่ยชุดเชิ้ตเนี่ยจะไปเที่ยวปีนเขานะชุดนี่เต็มเลยมีอุปกรณ์เต็มชุดไปหมดอะไรนึกออกไหม <laughs> นั่นแหละนั่นแหละจะเป็นประมาณนี้จะดูจริงจังในการแต่งตัวมากนะครับมันก็แล้วแต่คนชอบนะ อ่าต่อไปวิธีการทำงาน มันมีทั้งเด่นทั้งด้อยละกันวิธีการทำงานข้อดีคือจริงจัง ไม่ทิ้งงานนะครับไม่ทิ้งงานไม่ ถ้าเขาถ้าเขาเลือกทำนะอันนี้คือข้อดีนะไม่ทิ้งงานแล้วทำได้อย่างละเอียด นึกออกไหมเออนี่แหละแบบจริงจังมากนะครับงานต้องออกมาดีมันต้องมาเนียบสุดๆอ่านี่ข้อดีแต่ข้อด้อยก็คือ ถ้าเกิดว่ามันเวลาที่เขาทำไม่เสร็จอ่ะ เขาจะเขาจะง่วนอยู่นั่นแหละเวลาที่แบบอาทิตย์ตกอาการไม่ดีเขาจะง่วนทำทำทำบางคนก็บอกจะทำทำไมทำไปแล้วอีกรอบนึงก็คือเหมือนเป็นคนย้ำคิดย้ำทำอ่ะ กลัวไม่คือกลัวมันไม่ดีไง นึกออกไหมคือกลัวมันไม่ดี อย่างที่หวังไว้ ก็ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกมันก็เหนื่อยบางทีก็เหนื่อยฟรี <laughs> ลักษณะการทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าไปถ้ามันไปพยายามปรับให้มันเป็นด้านดีพอมันเป็นด้านดีปุ๊บเนี่ยโหงานออกมาผมว่า perfect ใกล้เคียงคำว่า perfect มากๆนะครับก็คือมันเนียบมากอะ แล้วมันดูไม่ มันดูจริงจังในทุกรูปแบบวิธีการทำงานแล้วออกมาแล้วชิ้นงานพอมันมีหนึ่งสองปั๊บชิ้นงานที่จะออกมาถ้ามันไปด้านดีนะครับมันก็จะแบบว่า เออตอบโจทย์ทุกคนที่รองานชิ้นนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย ช่างทำผมหรือว่าช่างหรือว่าหมอผ่าตัดหรืออะไรก็ตามที่มีลักษณะของที่มันต้องทำลงมือทำแต่เขาจะไม่ได้ทำแบบปกปักปกปักนะเขาจะแบบค่อยๆทำไง เออมันจะดีมากอ่ะ มัน คือผลงานตอนเสร็จแล้วคือตอนทำเราอาจจะรู้สึกอย่างนี้ว่า จะค่อยๆทำไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเสร็จแล้วมันก็แล้วแต่งานใช่ไหม แต่พอเสร็จแล้วผมว่างานก็ดูดี นะครับเพราะนั้นก็กระช่างใจแล้วกันนะครับอันนี้เรื่องของการทำงาน <coughs> ส่วนเรื่องของการตัดสินใจเนี่ย <coughs> มันมีข้อด้อยข้อด้อยที่ชัดเจนอยู่ก็คือเขาเป็นคนที่ ต่างกันชัดเจนอยู่ที่ว่าเจ็ดสองหนึ่งเนี่ย เขามีความที่ว่าเขาจะตัดสินใจละจะทำแบบนี้ละ นะครับเขาต้องทำเขาต้องทำให้ได้ แต่เขาเนี่ยเขาจะไม่คิดนานเจ็ดสองหนึ่งเนี่ยไม่คิดนานคือคือมีตัวตนปุ๊บตัดสินใจแล้วทำเลย แต่ถ้าเป็นอ่าหนึ่งสองเจ็ดเนี่ย อันนี้คิดนานหน่อย <laughs> จะรู้สึกว่าเอ้ย มันต้องวางแผนนะมันต้องทำอะไรจริงจังมันคิดลึกอ่ะคิดลึกมาก ส่วนเจ็ดสองหนึ่งก็ไม่ได้ลึกคือคือไม่ได้คิดลึกหรือคิดละเอียดมากคือมีความเป็นตัวเองตัดใจปุ๊บแล้วก็ทำไปเลยแต่ว่าไอ้เจ็ดสองหนึ่งเนี่ยพอมันคิดแล้วทำไปเลยเนี่ยตอนทำมันดูจริงจังมันดูแบบ พอมีแนวแล้วไงต้องรีบทำให้เสร็จ แต่ถ้าเป็น หนึ่งสองเจ็ดเนี่ยมันคิดละเอียดแล้วแต่ตอนทำก็เลยรู้แบบเออเนี่ย เราวางแผนหมดแล้วเราเลือกทำเลยอะไรเงี้ยมันจะต่างกันนิดนึงนะครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดของหน้ากลางท้ายนะครับส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของความเอาความรักก่อนละกัน อ่าเขาเป็นคนที่ถ้าเขาหวังกับใครหรือว่าเขาชอบใครเขาก็จะเลือกอย่างนั้น คือถ้าเลือกแล้วมันผิดหรือมันพลาดเนี่ย เขาจะรู้สึกว่ามันมันเป็นคนที่ชอบทำร้ายใจจิตใจตัวเองอ่ะ คือจะรู้สึกกังวลรู้สึกแบบ ไงอ่ะฟุ้งซ่านในใจถ้าเกิดไม่ได้เลือกใครแล้วมันไม่ได้อ่ะนึกออกไหม เออมันก็ปกติคนอาการเลขพวกนี้คือเขาจะแบบ คือเขามีความแบบ ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด อยู่เสมออย่างเงี้ยมันก็เลยกลายแบบว่าถ้าเกิดว่าเขาเลือกแล้วมันไม่ใช่ เนี่ยเขาก็มีนอยๆแล้วก็เก็บไว้ในใจเขาเขาไม่เขาเป็นคนไม่ค่อยโวยวายไงแต่เขาจะเก็บไว้ในใจมาอย่างเป็นในชั้นเดียวว่าถนอมน้ำใจขี้เก่งแต่ว่าข้อด้อยคือมันจะมันเรื่องความรักนะมันจะแบบว่าเจ็บคนเดียวอะไรเงี้ยนึกออกไหม บางทีมันสะสมมากๆก็เครียดเนาะเออ แต่แต่ถ้าเป็นด้านดีคือถ้าเขาอะเลือกแล้วมันใช่ นึกออกไหมถ้าเลือกแล้วมันใช่ ถ้าใช่ปุ๊บเนี่ยโอ้โหดีเลยครับ คือเขาจะดูแลคู่รักเป็นอย่างดีเขาจะแบบเป็นคนที่แบบว่าดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี อ่าดูแลแฟนดูแลลูกดูแลอะไรคือเขาเขาประหงมมากอะ นึกออกไหมเออ ดูแลครอบครัวดีมากครับคือมันก็ช่างใจนะเพราะเป็นคนอารมณ์แบบเนี้ยนะครับ คือมีความต้องการในตัวเองสูงก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันได้แล้วมันก็ดีมันก็ยิ่งดีไปเลยแต่ถ้ามันจะมันจะแบบมันจะเขาจะไม่เพลินกับการที่แบบว่าเอ้ยเขาคือเขาบอกจะไม่เพลินประมาณว่าได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นก็ทำให้เขาจะเขาเป็นคนค่อนค่อนข้างจะจะทำอะไรเอง นะครับไม่ค่อยไม่ค่อยรอคนอื่นมาทำให้เขาจะชอบทำอะไรเอง ครับ ก็ แบ่งรับแบ่งสู้กันละกันนะครับเรื่องของความรักเรื่องสุดท้ายเรื่องการเงินอ่าจะบอกว่าถ้ามีหนี้สินไหมแน่นอนถ้าเกิดไว้ด้านด้อยก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่า ถ้าเขารู้สึกว่าเงินมันหายังไม่ได้ยังไม่พอที่จะจะมาใช้จ่ายอ่ะ เขาจะพยายามทำให้ได้แล้วบางทีถ้าเกิดคนตัดสินใจหาเงินแล้วมันผิดพลาดนึกออกไหม มันต้องได้ก้อนนี้ให้ได้ก่อนบางทีก็ไปหยิบยืมหรือว่าไปยืมคนนั้นคนนี้ให้มันแบบ เอ่อลำบากตัวเองแต่แต่เขาไม่ค่อย ออกภัยตัวอะไร แต่เขาอะไม่ค่อยแบบ ปากหนักอะไม่ค่อยออกเอ่ยปากยืมใครแต่ส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นคนอื่นอะนึกออกไหมจะชอบมายืมเขาคือเขาเป็นคนที่แบบ ไม่อยากให้ใครมามามาว่าตัวเองเรื่องของรายดงรายได้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องพยายามทำให้ได้แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้ มันก็จะผนวกผนวกกันไปทับซ้อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพยายามค่อยๆแก้ตัวเองนะถ้ามีเลขเนี้ยพยายามค่อยๆแก้ถ้าตัวถ้ายังมีปัญหาอยู่นะครับ พยายามค่อยๆแกะทีละเปาะทีละเปาะอย่าไปอย่าไปสุมมันมากเพราะเราเป็นคนคิดจริงจังไง ค่อยๆแก้ทีละเปาะทีละเปาะ นะครับไม่ได้ก็ไปอย่าอย่าเพิ่งไปอยากมัน นะ เพราะบางคนเครียดมากเรื่องการเงินคือถ้าข้อด้อยคือแบบ ถ้ามันไม่ได้แล้วเขาจะต้องให้มันได้อะอย่างที่ผมตั้งหัวข้อเรื่องหวังมันต้องได้ถ้ามันคนติดติดจริงจังกับทุกเรื่องอะ ยิ่งการเงินยิ่งแบบไม่ได้มันต้องได้มันต้องได้ต้องหาไม่ได้อะไรเงี้ย เออมันจะเครียดเรื่องการหาแต่ถามว่าถ้าตัวเขาอะตั้งใจหาเก่งไหมผมว่าเก่งนะ คือหาในแนวเขาโดยที่เขาไม่ได้เป็นหนี้มีสินมีอะไรนะด้านดีของเขาคือหาเงินได้เก่ง รู้ว่าจะต้องหาที่ไหนรู้ว่าต้องหายังไง เออมีแนวหาที่ อาจจะไม่ดูไม่หลากหลายมากแต่มันจริงจังไง คือมันต้องได้ใช่ไหมล่ะเออถ้าหาถ้าเขาไม่มีหนี้มีสินผมว่าโอเค ผมว่าโอเค แต่ถ้าเขามีหนี้มีสินเนี่ยผมว่าเขาต้องค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไปทีละจุดครับอย่าไปคิดว่ามันต้องพลิกแผ่นดินได้ในทีเดียวอย่าอย่าอย่าคิดขนาดนั้นคือแน่นอนอ่ะเราไม่ได้สร้างหนี้ในวันเดียวนึกออกไหมบางทีมัน บางทีเราคิดหนี้ห้าร้อยหนี้พันหนี้หมื่นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าเกิดว่าเราคิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นเพิ่มพูนเพราะฉะนั้นค่อยๆแก้โอ้เราเรามีหนี้ไปแล้วไปสิบล้านยี่สิบล้านค่อยๆแก้อ่าลดทีละล้าน อ่าทีละสองล้านอะไรเงี้ยเพราะว่าวิธีการหาเงินเขาเก่งอยู่แล้ว นะครับหาเงินเขาเก่งแล้วเพราะผมก็เห็นหลายคนที่มีเลขสองเจ็ดหนึ่งสองอะไรพวกเนี้ยในคนร่ำรวยนะในผมผมทำนายมาหลายท่านผมก็เห็นว่าบางท่านก็มี บางท่านก็มั่งมี น่าจะเป็นวิธีที่เขาว่าว่าเขาจริงจังไง แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้มีหนี้มีสิน เพราะนั้นอย่าไปฟิกนะครับว่าคนคนที่มีเลขพวกนี้มันต้องมีหนี้มีสิน มันแค่เป็นเลขมันแค่บอกทางว่าเขาจัดการกับการเงินแบบไหน นึกออกปะ เออถ้าอย่างสองเจ็ดนะถ้าคุณรวยอยู่แล้วสมมตินะถ้าคุณรวยมีเงินพันล้านหรือหนึ่งสองก็ตาม มีเงินไปร้อยล้านอย่างเงี้ยมีสิบล้าน อย่างที่ผมบอกไปวิธีการหาเงินของเขาก็คือวิธีการจัดการการเงินเขาจะจริงจังกับเรื่องการเงิน ถ้ามันถ้ามันมีอยู่แล้วเขาจะรู้ว่าจะต้องเอาเงินเนี่ยไปลงทุนตรงไหนอะไรยังไง เพื่อให้เกิดรายได้ขึ้นมา นึกออกปะแต่ถ้าไม่มีมีหนี้อย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นอย่างที่เขาพูดกันในในคำทำนาย หลายๆสำนักผมก็เขียนไว้ผมเขียนทั้งด้านบวกด้านลบไว้ในไว้ในทุกเลขนั่นแหละ เออแต่มันเป็นแบบสรุปไง อันนี้ที่มารีวิวคือมาพูดให้ฟังว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง นะครับ ก็ อย่ากังวลครับ ผมบอกทุกครั้งว่าเลขมันบอกแนวทางคนกำหนดดีร้ายคือเช่าชะตา เจ้าชะตาคิดพูดทำดีนะมีสติมั่นคงสติเออพูดถึงเรื่องสติสติไม่ได้มาจากเลขนะมาจากตัวคน มีสมาธิสติย่อมเกิดนะครับก็ค่อยๆฝึกกันนะการจะนั่งสมาธิหรือคนจะแบบ ฉุกคิดอะไรพวกเนี้ย ฉุกการฉุกคิดหรือการสร้างไอเดียหรือการปิ๊งไอเดียเพื่อแก้ปัญหาไม่ได้ไม่ใช่มันไม่ใช่การที่เราแบบ เอ่อ การที่เราจะหวังพึ่งสิ่งอื่นนะมันต้องเกิดจากจิตเราก่อนไง นึกออกไหมมันต้องฉุกคิดเป็น ไอ้ฉุกคิดไม่ใช่ว่าคิดเยอะด้วยนะเออถ้าการคิดเยอะเนี่ยมันไม่ใช่การฉุกคิดแล้วนะมัน มันซีเรียสแล้ว <laughs> นะครับเออนั่นแหละก็ค่อยๆแก้ครับปัญหาทุกอย่างมีทางออกนะไม่ว่าจะเลขอะไรไม่ว่าจะเลขไหนจะดีร้ายแค่ไหนถ้าคุณตั้งใจคุณเป็นคนดีผมเชื่อว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอ่ะความดีงามมันจะส่งผลให้คุณ มีชีวิตที่ดีแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับและพบกันอีกพรุ่งนี้ก็น่าจะเวลาเดิมนะครับเพราะว่าก็ยังมาทำงานอยู่ <laughs> นะแต่วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ